พาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับไปฟังเพลงที่มีกลิ่นอายจาก สิบ ประเทศประชาคมอาเซียนนะครับกับคอนเสิร์ตสานใจอาเซียนครับ
เป็นอีกหนึ่งการแสดงที่กลมกล่อมและครบทุกรสจริงๆค่ะ การแสดงดนตรีไทยและดนตรีสากลครั้งที่ 3 สานใจอาเซียน ที่เหล่านักดนตรีและนักร้องนักเรียนครูและผู้ปกครอง จากโรงเรียนรุ่งอรุณกว่า เจ็ดร้อย ชีวิต แต่งชุดประจำชาติของ สิบ ประเทศในประชาคมอาเซียน มาขึ้นเวทีขับกล่อมบทเพลงสำเนียงอาเซียน ที่ผสมผสานเนื้อร้องหลากหลายภาษาให้ฟังอย่างลงตัว งานนี้นะคะยังได้ศาสตราจารย์ระพี สาคริกมาเดี่ยวไวโอลิน เช่นเดียวกับอาจารย์ธนิศร์ ศรีกลิ่นดี ที่นอกจากจะชวนกวีซีไรต์นวรัตน์ พงไพบูลย์มาอ่านบทกวีเคล้าเสียงขลุ่ยแล้ว อาจารย์ธนิตยังเป่าขลุ่ยไปพร้อมกับวงออเคสตรา และคณะนักร้องประสานเสียงรุ่งอรุณได้อย่างไพเราะอีกด้วยละค่ะ นอกจากนี้ยังได้นักร้องประสานเสียงจากวงสวนพลูมาร่วมแจมขับกล่อมบทเพลงสุดฮิตของเมียนมาก้องมาเลในเวอร์ชั่นประสานเสียงที่ฟังดูก็ไพเราะไปอีกแบบค่ะ การแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะก็เพื่อต้องการสื่อสารถึงความรู้สึกแห่งมิตรภาพของประชาคมอาเซียน ที่เป็นเสมือนเครือญาติและพี่น้องกัน ผ่านภาษาสากลก็คือบทเพลงและการแสดงค่ะ